สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ ก็มาเจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดสำหรับโปรแกรมประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ผมก็ได้มีเกมฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันด้วยกัน สี่ คู่ครับ แม้ว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นทัวร์นาเมนต์ทีมชาติกับเกมบอลถ้วยซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ความเข้มข้นก็ไม่ได้ด้อยกว่าเกมลีกใหญ่ๆเลยนะครับ และในส่วนของไฮไลท์ประจำค่ำคืนนี้ ผมก็จะขอยกให้เกมโกปาเดเรรอบ แปด ทีม ที่ทางฝั่งทัพตามีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดรังรับการมาเยือนของเซบียาครับ และถ้าจบเกมในนัดนี้ ทีมที่จะได้เข้าไปสู่ในรอบต่อไปจะเป็นทีมไหน และกับแนวทางที่ให้ไปจะสามารถเข้าเป้าเข้าวินได้หรือไม่นั้น เรามาตามลุ้นตามเชียร์กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกัน เราไปสรุปผลของโปรแกรมฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนครับ สำหรับผลของฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ถือว่าไม่เป็นไปตามเป้าหลายคู่เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิโรนาบาเยิร์นมิวนิกหรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลที่พวกเขาก็ไม่สามารถรักษาสกอร์ขึ้นนำไว้ได้ แต่ในส่วนของทางแอตเลติกบิลเบาก็สามารถทำผลงานเข้าเป้าเข้าวินไปได้ครับ โดยการที่พวกเขาเปิดรังเสมอกับทางบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองแต่กว่าจะเอาตัวรอดมาได้นั้น ก็ต้องยอมรับครับว่าแผงแนวรับก็ช่วยกันป้องกันได้ดีจริงๆ แต่ไม่เป็นไรครับ ในวันนี้กับโปรแกรมที่ยังมีลงสนาม เราก็ยังคงมีให้ได้แก้ตัวกันเหมือนเช่นเคย และกับเกมทั้งสี่คู่ที่ในค่ำคืนนี้ผมมีมาฝากกัน เกมคู่แรกครับ เกาหลีใต้จะพบกับมาเลเซีย คู่ที่สองซาอุดิอาระเบียจะพบกับทีมชาติไทย คู่ที่สามบอร์นมัธจะต้อนรับการมาเยือนของสวอนซี และคู่สุดท้ายครับกับไฮไลท์ประจำวัน ทัพตามีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดรังรับการมาเยือนของเซบียาและก่อนที่ไปฟังแนวทางกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับทางช่องของศุภชัยกันด้วยนะครับ กับเกมคู่แรกครับก็จะเป็นเกมอาเซียนคัพนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม โดยทัพโสมขาวเกาหลีใต้จะพบกับเสือเหลืองมาเลเซีย กับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา สอง ลูกครึ่ง ซึ่งถ้าเรามาดูผลงานของทั้งสองทีมในตอนนี้ โอกาสที่ทางฝั่งเกาหลีใต้จะผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไป ยังไงพวกเขาก็ต้องเก็บชัยชนะในนัดนี้ให้ได้ก่อนสถานเดียวครับ เพราะในตอนนี้เกาหลีใต้ก็รั้งอยู่อันดับสองของกลุ่ม โดยมีคะแนนเท่ากับจอร์แดน แต่จะมีแค่เพียงลูกได้เสียเท่านั้น ที่ทางฝั่งเกาหลีใต้ยังคงเสียเปรียบจอร์แดนอยู่ ส่วนในทางฝั่งของมาเลเซียครับ ซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็ตกรอบแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสำหรับผลงานของเกาหลีใต้ แม้ว่าในนัดที่ผ่านมาอาจจะมีพลาดท่าเสมอกับจอร์แดนไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองก็จริงครับ แต่กับผลงานที่ผ่านมาในการลงสนามในทุกรายการก็เป็น เจ็ด เกมต่อเนื่องแล้ว ที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด โดยที่ในเกมนัดแรกที่ลงสนามในศึกเอเชียนคัพหนนี้ พวกเขาก็ประเดิมสนามด้วยการเอาชนะบาเรนมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งมาเลเซียก็ออกสตาร์ทในศึกเอเชียนคัพหนนี้ก็ประเดิมด้วยการแพ้ติดต่อกันมา สอง เกมครับ โดยการที่พวกเขาก็แพ้กับจอร์แดนไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์และอีกหนึ่งเกมก็เป็นฝ่ายพ่ายกับบาเรนมาเช่นกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จึงทำให้ผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาก็เก็บชัยชนะไปได้ สอง เกม และก็ยังมีเสมอให้กับซีเรียในเกมอุ่นเครื่องด้วยสกอร์สองประตูต่อสองอีกหนึ่งเกมครับ กับไม้กั้นของคู่นี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคา สอง ลูกครึ่งนะครับ โดยที่อัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทน ทีมที่มีอัตราการจ่ายน้อยที่สุดก็เป็นทางฝั่งมาเลเซียครับ โดยที่พวกเขาได้อัตราการจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุด แปดสาม ซึ่งอัตราการจ่ายค่าน้ำที่ออกมาแบบนี้ มันก็ยังคงสอดคล้องกับกระแสทางฝั่งต่างประเทศครับที่ในทางฝั่งมาเลเซียก็ได้มีการปรับลงของการจ่ายผลตอบแทนที่ลดลงมากกว่าในทุกสำนักแต่ถึงอย่างไรก็ดีครับเราก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของทั้งสองทีมในตอนนี้ก็ยังคงห่างขั้นอยู่พอสมควรแถมในนัดนี้เองเกาหลีใต้ก็ยังคงต้องจัดเต็มระบบเพื่อที่จะได้โอกาสเข้าไปสู่ในรอบต่อไปและยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากเกาหลีใต้อยากจะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนัดนี้พวกเขาก็ต้องยิงให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะได้มีประตูได้เสียแซงทางฝั่งจอร์แดนขึ้นไปได้และด้วยแนวรับที่เปื่อยยุ่ยของทางฝั่งมาเลเซียกับตลอดสองเกมที่โดนกดไปถึงห้าประตูโดยที่ยังไม่สามารถเปิดสกอร์ให้กับตัวเองได้เลยนั้นจึงทำให้มุมมองของผมในนัดนี้ทีมที่มีโอกาสจะเข้าวินได้มากที่สุดผมขอหยุดอยู่ที่เกาหลีใต้ครับและกับราคาที่ฝากไว้ผมก็ให้อยู่ในทางฝั่งเกาหลีใต้เป็นต่ออยู่ที่ราคาสองลูกครึ่งครับ คู่ที่สองก็จะเป็นเกมเอเชียนคัพคู่ที่น่าจะได้รับความสนใจมากที่สุดเพราะจะเป็นทางฝั่งซาอุดิอาระเบียจะพบกับทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยสำหรับไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครับกับตารางคะแนนของกลุ่มนี้จ่าฝูงของกลุ่มก็เป็นซาอุดิอาระเบียครับโดยที่พวกเขาตอนนี้ก็มีอยู่หกคะแนนเต็มและก็ได้การันตีเข้าไปสู่ในรอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนทางฝั่งทีมชาติไทยแม้ว่าในตอนนี้จะมีอยู่เพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นแต่เราก็แทบจะการันตีการเข้ารอบไปแล้วเช่นกันแต่จะอยู่ที่ว่าจะเข้ารอบไปในฐานะแชมป์กลุ่มรองแชมป์กลุ่มหรือจะเป็นอันดับที่สามที่ดีที่สุดก็จะได้ตัดสินในเกมนัดนี้ครับส่วนผลงานในตอนนี้ของทางฝั่งซาอุดิอาระเบียกับในช่วงห้าเกมที่ผ่านมาพวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมโดยที่มีเสมอให้กับปาเลสไตน์ในเกมอุ่นเครื่องไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนผลงานในเกมเอเชียนคัพรอบแบ่งกลุ่มทั้งสองนัดพวกเขาก็เอาชนะมาได้ทั้งโอมานและคีร์กีซสถานโดยที่ยิงรวมกันไปได้สี่และเสียไปเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นส่วนทางฝั่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยผลงานในช่วงห้าเกมหลังก็มีเก็บชัยชนะจากคู่แข่งไปได้สองเกมจากการเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งและอีกหนึ่งเกมก็เอาชนะคีร์กีซสถานในนัดประเดิมสนามมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์จึงทำให้ผลงานในภาพรวมก็เก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสองเกมครับโดยที่จากห้าเกมหลังของทีมชาติไทยที่แพ้ทางฝั่งคู่ต่อสู้เกินสองประตูขึ้นไปก็จะมีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับนั่นก็คือเกมที่บุกไปแพ้ญี่ปุ่นถึงถิ่นในเกมอุ่นเครื่องถึงห้าประตูต่อศูนย์สำหรับคู่นี้ก็เคยเจอกันมาถึงหกครั้งด้วยกันครับและก็เป็นทางฝั่งซาอุดิอาระเบียที่เป็นฝ่ายเก็บชนะไปได้ถึงห้าครั้งและก็จะมีอีกหนึ่งครั้งที่ทางสองทีมนี้ก็จบเจ๊ากันไปซึ่งในเกมนัดนั้นก็เป็นเกมทัวร์นาเมนต์คัดฟุตบอลโลกที่นัดนั้นทีมชาติไทยก็เปิดรังเจ๊ากับซาอุดิอาระเบียไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์กับไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับลงมาเหลือเพียงแค่ราคาคือครบลูกเท่านั้นครับโดยที่ในอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ทีมที่มีอัตราการจ่ายน้อยที่สุดก็เป็นทางฝั่งซาอุดิอาระเบียและสำหรับการปรับตัวในกระแสทางฝั่งต่างประเทศทีมที่มีกระแสเอ็นเอียงไปมากที่สุดก็เป็นทางฝั่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยซึ่งจากกระแสที่ออกมาในมุมมองของผมก็เห็นด้วยกับกระแสนะครับเพราะถึงแม้ถ้าเราจะมองถึงมาตรฐานนั้นเราก็ต้องยอมรับครับว่าเราก็มีมาตรฐานที่เป็นรองอยู่พอสมควรแต่กับสถานการณ์ที่ทางฝั่งซาอุดิอาระเบียก็ได้ผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจึงทำให้นัดนี้ก็อาจจะมีการ rotation ส่งตัวผู้เล่นสำรองลงมาเพื่อรักษาความสดของตัวหลักเพื่อในนัดต่อไปแถมกับการเปลี่ยนแปลงของทัพช้างศึกที่ในตอนนี้วิธีการเล่นก็ได้เปลี่ยนไปแถมพวกเขาก็ยังเล่นเป็นระบบแบบแผนได้มากกว่าเก่าและในนัดนี้ผมก็ยังมองว่ารูปเกมที่ออกมาก็อาจจะสู้กันได้สนุกและก็มีสิทธิ์ที่ทั้งคู่จะจบลงไปในมุมที่เสมอกันครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ทัพช้างศึกสุดคึกเน้นขอมีแต้มครับ มาต่อกันที่คู่ที่ สาม กับเกม เอฟ เอ ครับ โดยจะเป็นคิวของบอร์นมัธที่จะได้เปิดรังรับการเยือนของหงขาวสวอนซี กับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกครึ่งครับ กับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นบอร์นมัธในตอนนี้ หลังจากมีผลงานที่ดีตลอดในช่วงเดือนธันวาปีที่ผ่านมา แต่พอมาเปลี่ยนศักราชใหม่ ผลงานใน สาม เกมหลังก็มีสะดุดแพ้ไปถึง สอง เกมครับ โดยที่ในเกมนัดล่าสุดก็ยังโดนทัพหงแดงลิเวอร์พูลบุกมาถล่มคารังถึง สี่ ประตูต่อศูนย์จึงทำให้ผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาก็เก็บชัยชนะไปได้ สาม เกมแล้วก็แพ้ไปอีก สอง เกม ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนสวอนซีเองแม้ว่ามาตรฐานอาจจะดูเป็นรองมากกว่า แต่ว่าด้วยในเรื่องของผลงานตอนนี้ก็ยังถือว่าพอสู้กับเจ้าถิ่นได้แน่นอน เพราะจากผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมาก็จะมีสะดุดแพ้ในนัดล่าสุด โดยที่พวกเขาก็เปิดรังพ่ายกับเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งเพียงแค่นัดเดียว แต่กับผลงานในภาพรวมตอนนี้ก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่พอสมควรครับ เพราะยังไงพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม ซึ่งถ้าเรามาดูผลงานในการเจอกันในช่วงที่ผ่านๆมา เชื่อหรือไม่ครับว่า สิบ เกมหลังที่เจอกันสวอนซีก็ไม่เคยเอาชนะทางฝั่งบอร์นมัธไปได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยกลับกันก็เป็นทางฝั่งบอร์นมัธที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง เจ็ด เกม และผลงานที่ดีที่สุดของสวอนซีก็คือการที่พวกเขาสามารถยันเสมอบอร์นมัธไปได้ถึง สาม เกมครับ เรามาดูทางด้าน line-up ของทั้งสองทีมในเกมนัดนี้กันบ้างครับ โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นบอร์นมัธจะหมดสิทธิ์ใช้งาน สอง ตัวผู้เล่นอย่างอองตวนเซเมนโยและดันโกออตตาราที่ยังคงติดภารกิจรับใช้ทีมชาติ ส่วนในรายของแม็กอารอน อดัมสมิธ ไรอันเฟเดริก มีรอสเคอร์คิส และดาเรนแรนโดฟก็จะหมดสิทธิ์พลาดลงสนามเช่นกัน เนื่องจากทั้ง หก รายนั้นก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ ก็คาดว่าพวกเขาน่าจะมาในหมาก สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่จะมีลุยส์เซนิเตล่า ฟิลิป บิลลิง และดาวิดบรูคที่จะคอยเป็นสามประสานในแนวรุก คอยปั้นเกมให้ศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างโดมินิกโซเลนเก้ ส่วนในฝากฝั่งทีมเยือนทัพหงขาวสวอนซี ในนัดนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง สี่ รายได้แก่ แซมปาร์เกอร์ โจชัวกิเนลี่ เลียมวอล และโจชัวคี ส่วนในรายของเบนบาราโกก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมก่อนลงสนามอีกครั้งครับ ส่วนในการจัดทัพนั้นก็คาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยในนัดนี้ก็จะมีเจมี่แพเดสันและเรียมคันเลนที่จะคอยเป็นตัวปั้นเกม สนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าในนัดนี้อย่างจามาลโรกับไมกั้นในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกครึ่งใน rate ราคาแรกครับ โดยที่ในตอนนี้ราคาที่เปิดออกมานั้นก็ได้มีการขยับปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกครึ่งควบสองแล้ว และถึงแม้ว่าทางกระแสในต่างประเทศอาจจะยังได้เอ็นเอียงไปในทางฝั่งเจ้าถิ่นก็จริง แต่ในมุมมองของผมในเกมนี้กลับสวนกับกระแสครับ เพราะแม้ว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นบอร์นมัธอาจจะดูดีมีศักยภาพที่เหนือกว่า แต่กับผลงานในช่วงที่ผ่านมา สาม เกมหลังนั้น พวกเขาก็ยังมีสะดุดให้เห็นอยู่บ้าง และก็ไม่แน่กับการที่เจอกับทีมที่มีมาตรฐานที่ต่ำกว่า ในนัดนี้พวกเขาก็อาจจะมีการ rotation แถมกับราคาที่เปิดออกมา ผมก็ยังมองว่ามันดูจะสูงเกินไป แต่ถ้าจะหาทีมที่มีโอกาสจะเก็บชัยในนัดนี้ ผมก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ ว่าชัยชนะจะเป็นของบอร์นมัธถึงจะเก็บชัยชนะไปได้ แต่ยังไงผมก็ยังมองว่าในนัดนี้บอร์นมัธจะยิงผ่านสวอนซีไม่ได้ตามเป้ากับไมก้านที่เปิดมาในนัดนี้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นกับเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่สวอนซีมีลุ้นกว่าครับ มาถึงเกมคู่ที่ สี่ ครับ กับศึกโคปาเดเลสเปน ซึ่งทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดรังรับการมาเยือนของเซบียากับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาคือครบลูกครับ ซึ่งถ้าเรามาดูจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาแบบนี้ ทีมที่มีโอกาสจะเก็บชัยชนะไปได้มากกว่า ก็น่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดครับ เพราะถ้าเราลองย้อนไปเปิดดูผลงานเก่าๆกับเรทราคาที่ครึ่งควบลูกแล้ว ทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดก็สามารถเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้ทั้งหมดใน ห้า เกมหลัง โดยที่ทางฝั่งทีมเยือนเซบียากับเรทราคานี้ พวกเขาก็ดูเหมือนจะไม่ถูกโฉลกครับ เพราะเซบียาก็ยังเป็นทีมที่เจ๊งกับราคานี้ไปทั้งหมด ห้า เกมหลังสุดเช่นกัน แต่ทว่าผลงานของทั้งสองทีมในตอนนี้ก็ยังถือว่าสูสีคู่คี่เลยทีเดียวนะครับ เพราะทางฝั่งเจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดเองในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น ซึ่งในผลงานที่เหลือก็เสมอไป สอง แล้วก็แพ้กับคิโรนาไปอีก หนึ่ง เกม ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเซบียาเองกับ ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สอง เกมเช่นกัน ด้วยการบุกไปเอาชนะเกตาเฟ่มาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง และอีก หนึ่ง เกมก็บุกไปเอาชนะทางด้านราซิ่งเดฟอเรลในเกมบอลถ้วยมา สอง ประตูต่อหนึ่ง จึงทำให้ผลงานภาพรวมในตอนนี้ก็เก็บชัยชนะมาได้ สอง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกมครับ โดยกับผลงานในเกมนัดล่าสุด พวกเขาก็บุกไปแพ้กับคิโรนาทีมรองจ่าฝูงมาถึง ห้า ประตูต่อหนึ่ง กับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ทางด้านเจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดก็น่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกัน สี่ รายได้แก่วิโตโร โตมัส เลอมา มาโกส เปาโล และเซซ่า อัสปิลิกุเอตาสำหรับการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างเดียโกซิเมโอเน่ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยที่แดนกลาง สาม รายก็จะเป็นตัวหลักทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นซาอูยิเกส โกเก้ และโรดิโกเดอปอล โดยที่จะมี สองประสานในแดนหน้า ที่ในตอนนี้กำลังมีผลงานที่ยอดเยี่ยม อย่างอองตวนกริสมัน และอัลวาโรโมราตาที่จะได้ลงออกสตาร์ทเป็นตัวจริง คอยล่าตาข่ายในเกมนัดนี้เช่นเคยครับ ส่วนในทางฝากฝั่งทีมเยือนเซบียาในนัดนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานทางด้านเนมันยากูเดช มาโกส อาคุนยา กีเก้ซาลาส และโดดี้ลูกิบาคิโอ ที่ทั้ง สี่ รายก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนในการจัดทัพนั้นทางด้านกุนซืออย่างกีเก้ซานเชสฟอเรสก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สาม สาม ซึ่ง สามประสานในแดนกลางจะส่งทางด้านฮวนจอแดน อีวานลาคิติช และมูซาโซ ลงสนามคอยเป็นสามประสานในแดนกลาง ที่จะขับเคลื่อนเกมให้สามประสานในแดนหน้าอย่างเอริกราเมล่า ลูคัส โอคัมโปส และอิซักโรเมโรกับไมก้าในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกครับ แต่กลับในตอนนี้เองราคาแฮนดิแคปก็ได้มีการปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกถ้วนแล้ว โดยกับแฮนดิแคปราคา หนึ่ง ลูกนี้ ทีมที่มีอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนน้อยที่สุดก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดครับ ที่ตอนนี้พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายที่น้อยกว่าอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดแปด แม้ว่าผลงานในตอนนี้ของทางฝั่งทีมเยือนเซบียาอาจจะดูเป็นรองบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าหากเรามาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นกับราคาที่เปิดมาแบบนี้แล้ว ผมก็ยังมองว่าในเกมนี้แอตเลติโกมาดริดอาจจะมีหลุดเสมอก็ได้ครับ เพราะผลงานส่วนใหญ่ในช่วงหลังๆ ก็มักจะมีผลเสมอให้เห็น และแถมในช่วงนี้ผลงานก็ยังมีแผ่วๆลงไป และถ้าเกมนัดนี้พวกเขาจะเอาชนะทางด้านเซบียาไปได้ ยังไงผมก็ยังมองว่าพวกเขาน่าจะทำได้แค่เบียดไปเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าเราจะมองในมุมมองของนักลงทุนแล้ว ให้เราเลือกเชียร์ทางฝั่งเซบียาในราคาที่เป็นรองที่ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดเซบียาพึ่งพาได้ครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานศุภชัยได้ฝากไว้ให้เป็นแนวทางกันก่อนครับ คู่แรกเกาหลีใต้จะพบกับมาเลเซีย กับเกมคู่นี้แนวทางของศุภชัยก็ให้อยู่ทางฝั่งเกาหลีใต้ ต่อทางฝั่งมาเลเซียไปในราคา สอง ลูกครึ่ง คู่ที่สอง ซาอุดีอาระเบียจะพบกับช้างศึกทีมชาติไทย กับแนวทางของศุภชัยในคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมชาติไทย ลองทางฝั่งซาอุดีอาระเบียไปในราคา หนึ่ง ลูก คู่ที่สาม บอร์นมัธจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของสวอนซี ซึ่งกับเกมคู่นี้แนวทางของศุภชัยก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนสวอนซี รองทางฝั่งเจ้าถิ่นบอร์นมัธไปในราคา หนึ่ง ลูกครึ่งครับ คู่สุดท้ายทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดรังรับการมาเยือนของเซบียากับเกมคู่นี้แนวทางของศุภชัยก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนเซบียารองทางฝั่งเจ้าถิ่นแอตเลติโกมาดริดไปในราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ